สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกเซอร์ผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องอภิโรจน์ฮักแพงแบ่งปัน ห้องนี้ไม่นอนตื่นสาย ไม่อายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย ตื่นเช้าๆ มาครับผม ทักทายพูดคุยกันให้กำลังใจกัน ช่วงนี้ฝากความคิดถึงไปยังทุกท่านทุกยูสเซอร์ ฝากความคิดถึงไปยังพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา ฝนฟ้าอาจจะทิ้งช่วงนะครับ ช่วงนี้นะครับผม ต้องระวังในเรื่องของการทำนาและขาดน้ำ ดูแลกักเก็บน้ำไว้ใช้ในไร่ในนา ดูแลกันดีๆ ครับผม ที่สำคัญดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้มีสุขภาพแข็งแรง วันนี้มาทักทายทุกท่านครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาก็ฝากเคาะใจกดไลค์กดแชร์ เข้ามาก็ฝากกดติดตามกันครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านครับ วันนี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ